สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือพวกเราสองคนอาหลานนะคะ ก็ห่างหายกันจากช่อง YouTube ไปนานเลย
วันนี้เรามาเจอนี่ต้องมีมีทริปพิเศษให้ติดตามแน่นอน เราจะกำลังจะไปไหนเจนนี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรนะคะ จะไปหาพ่อที่บ้านท้องแซงแล้วก็จะไปดูข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ทริปนี้เราก็มีเป็นทริปพิเศษมากๆเลยที่อยากให้ลุงป้าน้าอาแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ
ติดตาม
ในช่อง YouTube Mok Warunphat ได้ติดตามดู
จริงๆเราต้องไปดูข้าวเราด้วยที่เจนนี่หว่านไปนะได้ประมาณ
ใช่
สองสาม เดือนแล้วใช่ไหม
แม่นบอสองสามเดือน
มิถุนากรกฎาสิงหาใช่สามเดือนนะคะที่หว่านไปสามเดือนตอนกลับบ้านบุญบั้งไฟไม่รู้ว่าตอนนี้ข้าวเป็นถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะเราต้องไปดูไปไปดูหน่อยและที่นี่การกลับมาที่หมอชิดเนี่ยของม็อกเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมอชิดสองนะคะ
หมอชิดสอง
เป็นการเป็นการนั่งรถทัวร์
ในรอบยี่สิบปี
ในรอบ ยี่สิบ ปีของอามอกแต่ว่าหนูเดินทางประจำเพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาจากสปป.ลาวได้ประมาณสามวันแล้วก็จะเดินทางต่อ
อ๋อจริงๆมันมันแบบคล้ายๆว่าทำรายงานทุกอย่างในสัปดาห์นี้มันมันกระชั้นชิดและติดติดกันมากนะคะอย่างเมื่อคืนนี้เราไปทำงานกันมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้ไปทำงานกลับมาบ้านก็เกือบตีหนึ่ง
นี่ เกือบตีหนึ่ง
ก็จะได้นอนก็ตีหนึ่งแล้วตอนเช้าเราก็ตื่นมาแล้วก็กินข้าวนู่นนี่นั่นเตรียมตรงเตรียมของเพื่อที่จะกลับบ้าน
ซึ่งยัดยัดเก็บหยิบหยิบใส่ซึ่งมาตรวจดูอีกทีอ้าวลืมลืมลืมยายาไม่ครบนู่นไม่ครบสักหน่อยแต่ก็คือกลัวจะไม่ทันด้วยนะเพราะว่า
หยิบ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  จะไม่ทัน
มอก็ต้องทำงานแบบทั้งแบบหลายอย่างเอาที่คุ้มไปฝากแบบโอ้โหเตรียมหลายอย่างเสื้อผ้าแล้วอุปกรณ์ที่จะต้องกลับไปทำที่บ้านมันก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ นี่เราจะรถจะออกตอนสองทุ่มครึ่งนะคะเราก็ต้องที่คือตอนนี้ที่หมอชิดก็คือแบบว่าเขาจะมีแบบจุดตรวจของกระเป๋าด้วยนะคะ
ใช่
ปกติที่แบบว่ามาน่ะ
จุดตรวจ ใช่ก็จะมีเหมือนตรวจตรวจเหมือนเครื่องบินเลยนะ
ก็ ตรวจเหมือนเราไปขึ้นที่สนามบินเลย
สุวรรณภูมิ
ใช่
แต่แต่ก็แปลกเหมือนกันมาคราวก่อนที่เราขับขับเข็นรถมานะแล้วเราไปลงข้างล่างใช่ไหมเราแอบออกไปข้างล่างไม่ได้ตรวจนะเขาก็ไม่ไม่ตรวจนะไม่ตรวจกระเป๋าใส่ลุงเลยนะไม่มันไม่ตรวจ
นี่ไง นี่ไง ไม่หมายถึงว่าหมายหมายถึงว่าเอ่อถ้าสมมติว่าถ้าเป็นคนเข็นที่เราจ้างคนน่ะ
อ่า
หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่ตรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเป็นคนคนที่เราเราหยิบกระเป๋าไปเองอ่ะ
ที่จะขึ้นรถนะ
จะขึ้นรถอ่ะเขาจะต้องเรียกตรวจทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
มันคือคิดว่ากระเป๋าใบใหญ่ๆพวกกระเป๋าพวกสายลุงเรื่องหนักนะที่อาจจะอยู่ใต้ท้องรถนะคะแต่กระเป๋าที่จะขึ้นบนรถมันอาจจะมีพวกอาวุธอะไรที่อันตรายไหมเขาก็เลยตรวจมั้งเนี่ยถ้าถ้ามันคล้ายๆเครื่องบินมาอันนี้ถ้าสมมติฐานดูว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะบางอันเขาก็ไม่ตรวจทุกอย่างจริงๆตรวจทุกอย่างก็ดีนะมันเพื่อความปลอดภัยในการขึ้นรถ
สายลุงเหรอ อ๋อ ค่ะ ปลอดภัย
คือ
เปลี่ยนไปเยอะนะคะขนาดหนูหนูมาทุกเดือนอะห้องน้ำนะหนูเข้าไปหนูยังตกใจห้องน้ำด้วยห้องน้ำเปลี่ยนไปมาก
ใช่ใช่
เพราะว่า
เออ ไอ้
มันจะแบบแบบแบบดีขึ้น
ยังไง อืม
ระบบแบบ ระบบการจัดการของของห้องน้ำเนาะมันจะดีขึ้นมากเลยแต่ว่าต้องเสียตังค์นะคะสิบบาท
อืม
เข้าครั้งครั้งละสิบบาทแล้วก็แบบว่ามีสแกนแบบว่า
สแกนมือด้วย
ผ่าฝ่ามือด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในแต่ว่าสิบบาทนะถามว่าแบบ มันก็ได้นะคะก็โอเคนะเพราะว่าสะอาดสะอ้าน
ก็โอเคนะเพราะว่าเพราะว่าเราเราเรายอมจ่ายดีกว่ามันสะอาดสะอ้านดีกว่าแบบไปหาห้องน้ำไม่เดินไกลหรือเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำไม่สะอาดสกปรกเคยเป็นข่าวอยู่ครั้งหนึ่งไงหมอชิดเนี่ย
อืม อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่เป็นข่าวที่ว่ามาแล้วมันแบบระบบการจัดการไม่ดีแล้วมันมันสกปรกบางที่เป็นข่าวครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็จะมีรัฐมนตรีมาตรวจอะไรแบบมาสั่งการให้ปรับปรุงใหม่เลยในหมอชิดเนี่ยก็
โอ้ แต่ขนาดตรงตรงข้างหน้าที่ที่เราเข้ามาเนาะเขาเขายังมีแบบก่อสร้างกันอยู่แบบน่าจะปรับปรุงเยอะ
ใช่เหมือนกำลังปรับปรุงในหลายหลายส่วนค่อยๆทำไปนะคะเพราะว่า
เราต้องไปขึ้นรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใกล้จะถึงเวลาแล้วแต่ว่าเราต้องไป standby ก่อนเพื่อจะเอาของขึ้นแล้วก็เขาจะต้องเช็คบัตรเรา
ใช่ โอเค
เช็คเช็คอันนั้นเรา
ได้ได้
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
ก็ให้ให้ติดตามนะว่าเราจะกลับไปทำอะไรที่บ้านห้องแซงในครั้งนี้นะคะรับรองต้องมีอะไรพิเศษมาฝากแน่นอนใช่ไหมเจนนี่
ใช่ครับ เป็นเป็นโปรเจกต์ดีๆแน่นอนค่ะที่อยากจะแบบว่าในการกลับไปครั้งนี้คือจริงๆอ่ะ
อืม
มันแบบว่างานที่แบบกระชั้นชิดมากและแบบว่าต้องเร่ง
แข่งกับเวลา
แข่งกับเวลามากนี่คือยังไม่ได้พักเลยทั้งอาทั้งหลานก็คือต้องรีบมาขึ้นรถด่วนๆเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันแล้วนะคะ ไปเลยนี่น้ำน้ำของเจนนี่ป่ะนี่ป่ะ น้ำของเจนนี่มั้งอันนี้อันนี้น้ำของอามอก
อ่าใช่ ใช่ค่ะ ไปค่ะ ชานชาลาที่ร้อยสี่ค่ะ
ก็เดินไปร้อยสี่ ที่อยู่ข้างในเราต้องเดินไปดูที่ชานชาลาร้อยสี่ที่เราจะต้องเดินทางนะคะ นี่แหละค่ะคันร้อยเอ็ดทัวร์คันนี้แหละ นี่เขาบอกว่าไปเริงนกทา
เลิงนกทา
ใช่ แล้วเราก็มาถึงรถแล้ว
เรามาถึงรถแล้วนะคะ
ตอนนี้เราสองคนก็อยู่บนรถทัวร์แล้วนะคะ พร้อมเดินทางนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงเจนนี่ที่เจนนี่กลับ
ประมาณเจ็ด
เจ็ดชั่วโมงกว่า เราออกจากที่นี่สองทุ่มครึ่งก็จะไปถึงห้องแซงอำเภอเลิงนกทาก็ประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหมประมาณนั้นใช่ปะหกโมงเช้า
ประมาณห้าโมงตีห้า
นี่ตีห้าเลยเหรอ ตีห้าเลยเหรอ
เออเออประมาณหกโมงหกโมงเพราะว่าเราออกสองทุ่ม
ประมาณหกโมงเพราะว่าตอนนี้เจนนี่ไปทุ่มหนึ่งถึงประมาณตีห้าถึงห้องแซงใช่ไหมไปดอนตาล
ใช่ค่ะ ประมาณตีห้าถึงห้องแซง
รถมันก็จะไปพักที่โคราชเหมือนเดิมไหม
พักพักเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าครึ่งทาง
อ๋อครึ่งทางเขาก็จะจอดพักให้
ก็ต้องจอด
ทานข้าวต้ม
สามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีเนี่ย
ใช่ที่โคราชนะคะแล้วก็จะยาวไป ก็อย่าลืมติดตามสองคนอาหลานนะคะจะไปทำภารกิจอะไรที่บ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรกับคุณพ่อ เจนนี่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตามค่ะ